สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพพากินพารวยคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพได้นำข้อมูลแนวทางตำลาวมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพนำไปเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้าพี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกเพิ่นเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะมาเบิ่งแนวทางนี้เป็นแนวทางของแอดบักหำน้อยเด้อพี่น้องเด้อแอดบักหำน้อยเนาะค่ะเพิ่นบอกว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องเลขเด่นมื้อนี้เด่น3เพิ่นเน้นไป30 35 39ว่าซั่นพี่น้องสำหรับแนวทางของแอดบักหำน้อยเนาะ ชุดวินแคปหน้าจอเลยนะคะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอันขอกอดฝันแนวสันตำเล่ามื้อนี้ขอกอดฝันเพิ่นให้มานะคะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่าเลขเด่นแคปหน้าจอเลยเนาะมี11 91 21และ31ส่วน3ตัวแคปหน้าจอสำหรับแนวทางกอดฝันนะคะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของนายหนุ่มวสันพี่น้องคะ นายหนุ่มเพิ่นให้มาเพิ่นบอกว่ามื้อนี้เด่น4เด้พี่น้องเด่น4นะคะพี่น้องคะเพิ่นบอกว่ามีอยู่ที่42 46 26 4 2 4 6 9 2 4 6เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง เป็นแนวทางของอัน โอ้ยจำชื่อก็จำชื่อบ่ค่อยได้ปานใดเนาะพี่น้องเนาะ เป็นของอัน คนไทยหัวใจสิงห์ถ้าสิจำชื่อได้เนาะพี่น้องเนาะคนไทยหัวใจสิงห์เพิ่นบอกว่ามื้อนี้เลขเด่นอยู่ที่679เนาะค่ะพี่น้องชุดเต็มแคปหน้าจอสำหรับคนไทยหัวใจสิงห์เนาะเพิ่นมี2โต3โตนะคะพี่น้องค่ะแคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลยเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มานะคะแอดรัชนกกสันพี่น้องมาเบิ่งแอดรัชนกเพิ่นบอกว่าเลขเด่นมื้อนี้เพิ่นมี3ตัวและ4ตัวเนาะจ้ะ4ตัวเพิ่นก็สิเป็น92 9202เนาะจ้ะแล้วก็4202เนาะค่ะพี่น้องแล้วก็9212แล้วก็4212เนาะค่ะ3ตัวมีอยู่ที่02 202และ212นะคะ แล้วก็012เนาะพี่น้องเนาะ02 12 92และ42 12 02ก็12เนาะ12น่าจะมาแห้งเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดจวดได้ก็ฟ้าวจวดเนาะค่ะ12ยันมันอั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางขอขอบคุณอาจารย์นิวัฒน์นะคะ อาจารย์นิวัฒน์เพิ่นบอกว่าเลขเด่นงวดนี้เด่น4กับ6ฟัน4เนาะเน้น41นะคะ41กับ6 4ฟันไป42ว่าซั่นพี่น้องค่ะ742และ561เนาะสำหรับแนวทางของอาจารย์นิวัฒน์เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดละพีพงศ์ว่าซั่นพี่น้องค่ะเด่น70 470หลุด7ว่าซั่นพี่น้องเนาะ แคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยนะคะ พี่น้องค่ะ ตำลาวก็อยากลงตำไทยก็หาเนาะพี่น้องเนาะก็อยากให้พี่น้องได้เบิ่งในแง่งเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้ตำลาวว่าซั่น972ตัวเดียวแขนๆว่าซั่นพี่น้องค่ะเอาแคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของอัน จักสิบอกเพิ่นว่าชื่อว่าอีหยังเนาะพี่น้อง อ้าวบ่บอกชื่อก็แล้วกันเนาะ เพิ่นบอกว่าข้างบน90ข้างล่าง46ผู้ใดงบหน่อยก็จวดจาด46ไปก็ได้ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะเอาพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะพี่น้อง ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางของไพ่ตาเทพเนาะไพ่ตาเทพบอกว่า52 51 951ว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะสำหรับแนวทางไพ่ตาเทพเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเด้อจ้ะอุ้ยยายไพ่บ่ได้เซียนพยักมาให้เนาะ อ่ะเซียนพยักเพิ่นเด่นเน้นที่สุดคือ4เด้อพี่น้องมื้อนี้เนาะ มาเบิ่งค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นบอกว่าอันนี้แนวทางของนายหนุ่มเด่น7นะคะเด่น7เด่น5งวดที่แล้วไม่เข้าเนาะค่ะเนาะงวดนี้เด่นหากับเก่าฟันหานะคะเน้นอยู่ที่หา1เนาะพี่น้องเนาะ51 75และ95เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดเลนโบนะคะงวดที่แล้วกับเข่าว่าสันพี่น้องจ๋างวดนี้เด่น2 3 4นะคะพี่น้องเนาะ เด่นอยู่ที่2 3 4เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางว่าสันพี่น้องเก่าเงินเก่าทองเนาะ เด่น5กับ0ฟันหานะคะ53กับ52เนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับแนวทางเก่าเงิน เก่าเงินเก่าทองเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของ สูตรนี้นะคะพี่น้องค่ะคนถามหาหลายเด้ ล็อกฟังลาวว่าสันเพิ่นซื้อเพิ่นเนาะเพิ่นบอกว่ามื้อนี้เด่นหนึ่งนะคะเด่นอยู่ที่1นะจ๊ะพี่น้องเอาแคปหน้าจอเพิ่นบอกว่า3ตัว251กัน บนล่างหา1ว่าสันพี่น้องอ่ะต่อไปเลยจ้ะอันนี้เป็นแนวทางของแอดเวนเนาะค่ะแอดเวนบอกว่ามื้อนี้เด่น4นะคะเน้นไปอยู่ที่49ว่าซั่น41 42 41 40 9 649นะคะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของยายไพยายไพมื้อนี้เด่น1นะคะพี่น้อง1มา2ตัวเนาะพี่น้องเด่น1นะจ๊ะพี่น้องถ้าเบิ่งว่า1จะมาบ่เนาะค่ะพี่น้องเด่น1กับ4เนาะค่ะ3ตัวเฮ็ดมาออกมาได้อยู่ที่514เนาะพี่น้อง เจาะไปที่1 4 1 6 1 3และ1 1 1 2ก็มาแห้งเด้อพี่น้องเนาะ ถ้า1ก็ บาทที่นี่ชุดวินอยู่ที่16430นะคะพี่น้องสำหรับแนวทางของยายไพเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางสูตรนี้นะคะตำรางวดที่แล้วเข้า48ว่าซั่นงวดนี้เพิ่นเน้น81นะคะส่วน82และ83เป็นตัวรองเนาะพี่น้องเนาะว่าไปตามสูตรเด้อพี่น้องเด้อต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอีกสูตรหนึ่งของบ่าวไทยเนาะโอ้ยอีสานใต้ของอีสานใต้พี่น้องค่ะงวดที่แล้ว เพิ่นเข้า31ว่าซั่นงวดนี้82 92 02 83 93 03เนาะค่ะ อีสานใต้เนาะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางนมสุพรรณเนาะนมสุพรรณเด่น0กับ1 0 0 0 1 0 2 1 1 1 2เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดสุดใจเนาะตำราวมื้อนี้ว่าซั่น แคปหน้าจอชุดเต็มเพิ่นเลยเนาะพี่น้องเนาะมี2โตและ4โตเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์ก่อนกาฬสินธุ์เด่น2เนาะค่ะเนาะ25 26 27 28และ29 6 2 7ว่าซั่นสำหรับแนวทางอาจารย์ก่อนกาฬสินธุ์เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทาง เกษตรหน้ายาเนาะพี่น้องเนาะนมราชเทวีเนาะแคปหน้าจอชุดเต็มได้เลยขยายไม่ได้นะคะพี่น้องค่ะถ้าขยายก็เต็มแอดแลดพี่น้องจะ แคปหน้าจอแล้วสิบ่เห็นครบเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของ ข้อคนสูตรเนาะพี่น้องเพิ่นลงละโดกันแนวทางเพิ่นโดดลบเนี่ยเพิ่นก็บ่ค่อยอยากลงปานใดเนาะพี่น้องเนาะเอาแคปหน้าจอเด่น4กับ6ว่าซั่นมื้อนี้เนาะค่ะ เพิ่นมี3ตัว2ตัวพร้อมเด้พี่น้อง แคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเอ็ดการ์ตูนเนาะเด่น9กับ0เนาะจ้า92 93 94 02 03และ0 94เนาะค่ะพี่น้องเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดไตฟ้าเนาะแอดไตฟ้าเด่น0 01 04 05และ07มักของผู้ใดมักแอดไตฟ้ากะแคปหน้าจอตามเพิ่นได้เลยนะคะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่ามื้อนี้เด่น1เด้อว่าซั่น1617 67 617ว่าซั่นพี่น้องพิจารณาได้เนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดบีวันหน้านะคะพี่น้องค่ะแอดบีวันหน้าให้มานะจ้าพี่น้องเพิ่นบอกว่าจังซี่ละ 76 20ว่าซั่นเน้นไปที่76กับ20นะคะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของมิสเตอร์บอลนะคะมื้อนี้เด่น6เนาะ068นะคะแล้วก็68ส่วน4โตแคปหน้าจอนำเพิ่นได้เลยสำหรับแนวทางของมิสเตอร์บอลนะคะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยค่ะอันนี้เป็นแนวทางเนี่ยยายไพว่าแนวทางเพิ่นเข้าดีมากเลยนะคะนะพี่น้องสำหรับแนวทางของอันเอลเดนนะคะพี่น้องคะเข้าดีมากเลยนะจ๊ะมื้อนี้เด่น1กับ2นะคะเนาะ3ตัวมีอยู่ที่921และ920เนาะ2ตัวมีอยู่ที่12 18 19 28 29และ20สำหรับแนวทางของเอลเดนนะคะ ยายไพว่าแนวทางเพิ่นเข้าดีเด้พี่น้องเอลเดนนะคะ มักกะจวดจาดนำเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของแอดสมัยเนาะแอดสมัยแล้วว่าจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องแอดสมัยแล้วบอกว่าเลขเด่นมื้อนี้ว่าซั่นเพิ่นบอกว่าเน้นที่สุด90 02 290เนาะจากกัน12นำเด้อว่าซั่น12มาแห้งนะคะพี่น้องค่ะ12มาแรงมากเลยวันนี้นะคะพี่น้องเนาะ ไผมากับพิจารณาจวดจาดไว้นำก็ได้เนาะวันนี้เป็นวันสำคัญนะคะพี่น้องค่ะเป็นวันสำคัญของบ้านเฮาเนาะ
อ่ะถูกต้อง
ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของ เป็นแนวทางของตะวันทอแสงเนาะค่ะมื้อนี้เด่น2เด่น0กับ5เนาะพี่น้องเนาะเด่น0และ5นะคะพี่น้องค่ะแคปหน้าจอไปเป็นแนวทางตามเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ว่ากันไปตามสูตรแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นให้มานะคะตามเล่าตามใจชอบเด้อว่าซั่นเด่น4รูด1ว่าซั่นพี่น้องค่ะเด่น4รูด1เนาะ อ่ะ3ตัวมี3ตัวและ2ตัวเนาะค่ะพี่น้องแคปหน้าจอเป็นแนวทางตามเพิ่นได้เลยเนาะ
อ๋อ อืม
ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางแอดบอลมหาเฮงว่าสั่นค่ะพี่น้องค่ะแอดบอลมหาเฮงบอกว่ามื้อนี้เลขเด่นอยู่ที่ว่าสั่นเพิ่นบอกว่าเด่นเพิ่นให้มา8 3 5 8 3แขนพี่น้องค่ะมากับพิจารณาตามเพิ่นได้เนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอยากเห็นคนถึกเลขเด้ว่าสั่นพี่น้องเพิ่นจมเนาะค่ะพี่น้องค่ะลงไปแนมใดก็เจ้าก็ลบของเพิ่นทิ่มเนาะค่ะพี่น้องมื้อนี้เพิ่นบอกว่าเน้นเด่น2กับ3เนาะจ้ะเน้นที่สุดคือ27และ37เนาะส่วนตัวอื่นก็แคปหน้าจอเป็นแนวทางตามเพิ่นได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ
ไม่ยาก
ต่อไปเลยค่ะ อันนี้เป็นแนวทางเลขเด่นพี่ตูนเนาะค่ะ พี่ตูนบอกว่ามื้อนี้เด่นที่สุดคือ 6 หาแนวมาใส่ 6 เด้อพี่น้องเด้อ 6 อะไรดีนะคะ พี่น้องคะ 6อีหยังดีคอมเมนต์เข้ามาจวดจาดเบิ่งพี่น้องเนาะ 6 อะไรดีว่าสั่นเนาะ ต่อไปเลยจ้าปิดท้ายด้วยแนวทางของลุงนินแม่นบ่ แม่นะคะปิดท้ายด้วยแนวทางของลุงนินเนาะลุงนินบอกว่ามื้อนี้เด่น5กับ8นะคะ เด่น5และ8เพิ่นบอกว่า582 158 185 902เนาะจ้ะ2ตัวอยู่ที่ 02 52 08 80 81 82 85 ถ้าเบิ้ลก็ 22 กับ55นะคะสำหรับแนวทางของลุงนินเนาะไผมากระจวดจาดน้ำเพิ่นได้ค่ะลุงนินเนาะ นี่จ้าแนวทางเป็นแนวทางน้ำเพิ่นได้เลยเนาะค่ะเนาะท้ายคลิปนี้ยายไพ่ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้าที่ได้เข้ามารับชมรับฟังขอให้สุขภาพแข็งแรงเฮงๆรวยๆปังๆสุขุสุขคนขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้าที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพ่มาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อจ้าสวัสดีจ้า